ฮามาสยอมส่งคืนร่างของแรงงานไทยในอิสราเอลแล้วนะคะ ขณะนี้กำลังประสานงานส่งร่างกลับคืนให้กับครอบครัวที่จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นเวลากว่า 2 ปีนับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2023 วันเปิดฉากสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์นะคะ ที่คุณสนธยาอัครศรีแรงงานเกษตรกรชาวไทยในอิสราเอลวัย 30 ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำภู ได้ถูกกลุ่มฮามาสจับไปเป็นตัวประกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาครอบครัวก็ไม่หมดหวังถึงจะไม่ได้ข่าวคราวใด ๆ เลย แต่ก็หวังอยู่เสมอว่าคุณสนธยาจะได้กลับบ้านมาอย่างปลอดภัย หลังจากทำสงครามมา 2 ปีเต็มในที่สุดอิสราเอลและฮามาสก็ทำข้อตกลงหยุดยิงกันได้แล้วนะคะ ซึ่งการปล่อยตัวประกันก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขของข้อตกลง ทางครอบครัวก็ดีใจมากที่จะได้เจอลูกชายแล้ว แต่ความหวังก็ต้องพังทลายลงค่ะ เมื่อสถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้แจ้งว่ากลุ่มฮามาสได้ส่งร่างไร้วิญญาณของคุณสนธยากลับมาแล้ว คุณสนธยาเสียชีวิตแล้ว และตอนนี้กำลังประสานให้ส่งร่างกลับคืนมาให้กับครอบครัวที่ประเทศไทยเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปค่ะ ทางเราต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ